ทำตัวที่เป็นที่ปลูกต้นไม้บนโต๊ะทำงานในลักษณะนี้
อ่า
แต่ว่าในครั้งนี้ค่ะหนูเปลี่ยนรูปฟอร์มใหม่ให้มีความแบบร่วมสมัยมากขึ้น แล้วก็เป็นการแบบปลูกต้นไม้บนโต๊ะทำงานได้ โดยที่ยังมี element ของแบบการที่เราจะใช้ดินที่มีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำได้อยู่นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นตัวอย่างผลงานที่ผู้ผลิตเขาเคยทำไว้อยู่แล้วค่ะ
อืม แล้วเราจะทำออกมาในแนวไหน
ในแนวเดี๋ยวพี่หนำหยิบ iPad ให้ดูหน่อยค่ะ
อ่า
เนี่ยค่ะเราก็มีการแบบสเกจแบบให้กับทางผู้ผลิตอะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยค่ะก็คือจะเป็นแบบเราจะทำออกมาให้เป็นแบบเหมือนกับที่ปลูกต้นไม้ แล้วก็ให้เขาสามารถที่จะแบบปลูกมอสขึ้นมาได้เงี้ยค่ะ ตัว element ของลวดลายอะค่ะ มาจากการที่ผู้ผลิตมีความสามารถในการแบบแกะสลักลวดลาย แต่ในที่นี้เราจะลดลายจากการที่มีรายละเอียดโดยรอบอะค่ะ ใช่ค่ะเราจะทำให้มีความแบบ modern ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนลดทอนให้มีความแบบว่ามินิมอลขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะออกแบบให้มันเป็นทรงที่ง่ายขึ้นครับ คือเป็นทรงกลมมีฐานรองแล้วก็เป็น texture ที่มีแรงบันดาลใจมาจากเหมือนเป็นพื้นผิวโลกนี่แหละ แล้วก็เอาไว้สำหรับตั้งบนโต๊ะทำงาน ซึ่งก็จะออกแบบมาเป็นสามขนาดแบบมีเล็กกลางใหญ่ ซึ่งก็คือพอมันเป็นออกมาเป็นกลมๆเสร็จปุ๊บเราสามารถปลูกมอสโดยที่มอสก็จะไปแปะอยู่บนผิวงานได้เลย
อืม
เพราะว่าตัวของเขาก็จะมีความชื้น ก็จะสามารถใส่น้ำเข้าไปข้างในได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
เพราะว่าก็จะเพราะ
ค่ะ
มันคือภูมิปัญญาจริงๆเนาะ
ว่าเวลาเราทำงานเราก็จะมองเห็นสีเขียวบนโต๊ะทำงานด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
ซึ่งแบบขี้เถ้าของการเผาอะค่ะ จะทำให้ตัวดินนะคะเผาออกมาแล้วจะมีสองสีคือเป็นโทนแบบสีส้มกับโทนสีดำซึ่งตัวอันเนี้ยค่ะ เขาจะไม่ได้แบบมีการแบบเคลือบผิวเลย ก็คือจะเป็นผิวสัมผัสเป็นสีของเนื้อดินธรรมชาติเลยค่ะ ค่ะ
สวย
อย่างของ
ช่างคิด
<laughs> อย่างของท่านที่สองอะค่ะ คือเขาอยู่ที่ด่านเกวียนค่ะ ที่โคราช ซึ่งของจังหวัดโคราชอะค่ะ ตัวดินด่านเกวียนอะก็มีคุณสมบัติพิเศษตรงที่จะไม่เหมือนกับที่เกาะเกร็ด ตรงที่เขาอะจะไม่เคลือบ แล้วก็จะมีแค่สองสี แต่ว่าของที่ด่านเกวียนนะคะเขามีภูมิปัญญาในเรื่องของตัวเตาที่เป็นเตาฟืน เผาได้อะหลายอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นเลนส์ในการเผาอะจะทำให้เกิดสีต่างๆ ไล่สีแบบนี้เลยค่ะซึ่งตัวถ้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
คือจริงๆแล้วไม่ได้เคลือบ แต่ว่าที่เราเห็นเป็นเงาๆอย่างเงี้ย คือเกิดจากตัวขี้เถ้ามันไปเกาะ พอไปเกาะปุ๊บมันก็เลยเกิดความเงาแวววาวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่มีความแตกต่างจากดินที่อื่นครับ อย่างสมมติว่าถ้าเป็นแบบเกาะเกร็ดก็จะเป็นสีส้มสีดำเฉยๆแต่ว่าพอเป็นด่านเกวียนเขามีภูมิปัญญาในการทำเตาของเขาเอง
ค่ะ
งานก็จะสามารถแบบใช้ออกมาได้จริง ๆ สามารถใส่เครื่องดื่มใส่น้ำได้ปกติ แล้วก็จะ
ค่ะ
มีสีสันที่แบบค่อนข้างจะเฉพาะกว่าดิน
ใช่ค่ะ
อื่นๆนะครับ
ใช่ค่ะแต่นอกเหนือจากการที่ด่านเกวียนนะคะเขาจะเน้นการทำโอ่งทำไหที่เป็นรูปทรงแบบใหญ่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เราได้ค้นพบว่าการที่ตัวภาชนะค่ะ เมื่อแตกหัก เสียหายจากในเตาอ่ะ เราเอามาตำให้ละเอียด เพื่อทำออกมาเป็นแบบเป็นเม็ดทรายแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วทางผู้ผลิตอะค่ะ คือเขาเคยทำแต่ตัวที่เป็น sand art เป็นแบบเป็นชิ้นเล็กๆที่ได้ทำเป็นของที่ระลึกเป็น
อืม
magnet แต่ในที่นี้เราออกแบบใหม่ให้กับเขาโดยการที่ให้เขาขยายสเกลขึ้นมา แล้วก็ทำให้เป็นเฟรมผ้าใบ เพื่อเอาไว้แบบแขวนตกแต่งผนัง แล้วก็เหมือนกับ display แล้วก็สามารถส่งออกไปยังลูกค้าต่างประเทศได้นะคะ
เราก็เลยออกแบบให้เขาทำเป็น canvas เลยเป็นแบบขนาดเมตรคูณเมตรเท่านี้เลยครับ แล้วก็เอาทรายเนี่ยลงไปแบบติดซึ่งก็จะมีความนูนต่ำแล้วก็ลายก็จะเป็นลายที่พัฒนามาจากเครื่องปั้นดินเผาของด่านเกวียนทั้งหมด
ใช่ค่ะ เครื่องปั้นดินเผาของศิลปะภาคอีสาน
ซึ่งจริงๆอย่างเนี้ยเป็น one piece off เลยนะคือไม่
ใช
ใช่
ต้องมา
่
ครับ
repeat order
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขายอัตลักษณ์ได้
ใช่
ใช่ค่ะซึ่ง
ทำราคาได้
ใช่สีคงทนแล้วก็จะไม่หลุดของมันเลยครับ
สีจะเป็นเลนส์แบบนี้เลยนะคะ
ซึ่ง เราก็คุยกับผู้ผลิตว่าเขาสามารถทำในตัวทรายได้กี่สีตามเหมือนเวสที่เขามี ก็จะประมาณ6ถึง7สีประมาณนี้ครับไล่ตั้งแต่สีครีมจนถึงสีดำอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นก็จะเกิดเป็น
อืม อืม
scheme สีเฉพาะ แล้วก็คือมาสร้างลวดลายผมก็ลองสเก็ตเป็นลวดลายให้เขาดูว่าแบบเฮ้ยเราสามารถนำรูปทรงของไหนำรูปแบบว่าเป็นรูปด้านของไหเนี่ยมาสามารถมาเรียงกันได้มาจาก
ค่ะ
composition ใหม่ คิดว่ามันน่าจะเป็นงานศิลปะที่อยู่ใน interior ได้
อืมอืมอืม
ค่ะ
มากๆครับ
อืมค่ะ ส่วนของ
เก๋นะคะ
ส่วนของท่านสุดท้ายนะคะ ก็คือที่ด่านเกวียนขอโทษค่ะ
อ่า
อยู่ที่เกาะเกร็ดเหมือนกัน แต่ว่าท่านเนี้ยค่ะ
อ่า
มีความโดดเด่นในเรื่องของการแกะสลักการฉลุลาย
อืม
ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาเคยทำแต่ตัวหม้อกับการที่ทำเป็นชุดแก้วกาแฟเป็นไซส์เล็กค่ะ ทีนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาอะเน้นในเรื่องของการฉลุลาย การแกะสลัก เราลองทำเป็นโคมไฟดูไหม
เนี่ย
ซึ่งโคมไฟในที่นี้ค่ะเราออกแบบมาให้มีทั้งเป็นทรงกระบอก
โอเค
เพราะว่าเราอยากจะลดทอนฟอร์มให้มีความเรียบง่ายมากขึ้น กับทรงกลมที่เขาถนัดเคยทำแบบทรงหม้อขมิ้นมาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเราก็จะขยายสเกลให้เป็นแบบเป็นรูปทรงโคมไฟที่สามารถที่จะเอาไปเสนอให้กับ
อืมอืม
Interior Design หรือว่า Architect ได้ค่ะ เพื่อเราอยากที่จะให้เขาลองเปิดตลาดกับลูกค้าต่างประเทศมากขึ้น
แล้ว
แล้วก็ตัวสีจะเหมือนกันกับของท่านแรกตรงที่ก็สามารถทำได้2สีก็คือเป็นสีส้มกับสีดำแต่ในที่นี้ไหนคิดว่าการที่เราทำเป็นโคมไฟแล้วเนี้ยค่ะ เราลองในเรื่องของการเผาขี้เถ้าว่าถ้าสามารถทำให้การเผาเนี่ยค่ะมีทั้งสองสีคือสีส้มกับสีดำจากเขม่าได้ มันก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่งตรงที่เขาสามารถได้พัฒนาได้
อืมอืมอืม
develop วิธีการเผาของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คืออยู่ใน
ปกติ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ปกติแล้วอย่างงานเครื่องกรอกเกล็ดเขาก็จะเน้นการทำเป็นทรงกลมซะส่วนใหญ่แต่เราก็เลยคุยกับผู้ประกอบการว่าให้ลองทำทรงกระบอกบ้างไหมเพื่อที่มันจะมีความร่วมสมัยมากขึ้นเข้ากับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันทนไฟได้แค่ไหนคะไฟ
การออกแบบภายในมากขึ้น ทนไฟได้ปกติเลยครับอุณหภูมิสูงเพราะว่าอันนี้คือเขาเผาประมาณแบบ1,000
ทนไฟได้อุณหภูมิสูงค่ะ
องศาที่อยู่ในเตามาแล้วเลยครับก็คือหลอดไฟก็เป็นหลอดไฟปกติ
ค่ะ
LED แต่ว่าลักษณะของมันก็คือเราก็เอาลายที่เขาทำเนี่ยมาขยายสเกลใหม่มาลดทอนลายใหม่ๆ
แล้วก็ช่วยเขาออกแบบในเรื่องของ fitting ของตัวฐานกับตัวสายไฟโคมไฟที่เวลาขายแล้วก็คือจะจับเซตพร้อมกันกับตัว packaging ไปให้เขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้มีตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ ต่อเติมเสริมมาจากสิ่งที่เขาถนัดในการทำฉลุลายอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปใช่ไหมคะ
อ๋อถ่ายรูป
พี่หนามเข้ามาค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อได้ครับ
โอเคค่ะ
อ่ะมา
ได้
ให้เห็น Product
อ๋อให้เห็น <laughs> ขอบคุณค่ะ
อะไรคะ
ขอบคุณครับ
มาเลย
อ๋อค่ะงั้นหนูต้องยังไงดีคะ <laughs> โอเคค่ะ
โอเคไปครับโอเคก็เชิญเลยครับพี่นะครับ
โอเคค่ะ
ขออนุญาตนะครับครับนะครับหนึ่งสองครับผม ครับนะครับหนึ่งสองสามครับก็อื่นเชิญเลยครับขออนุญาตครับ ครับผมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนนี้คืออยู่มานาน
<laughs>